สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับแหมก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆครับแล้วก็ไปอ่านมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะหยิบนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในตอนแรกๆครับของช่วงของลึกลับลี้ลับกับตำนานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของพวกปราสาทผีสิงหรือว่าบ้านผีสิงใช่ไหมครับวันนี้มีอีกหนึ่งบ้านผีสิงครับซึ่งเรียกว่าเป็นบ้านผีสิงที่มีชื่อเสียงมากๆที่ประเทศไอร์แลนด์ครับไปอ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจดีเนาะแล้วก็อยากจะนำมาเล่านะครับเพราะว่านอกจากความหลอนแล้วเนี่ยมันยังมีประโยชน์ด้วยนะครับมันยังมีประวัติของมันเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้เนาะแล้วก็เผื่อใครสนใจเนี่ยบอกเลยว่าบ้านผีสิงแห่งนี้ครับมีการจัดแบบเป็นลักษณะ Ghost Tour ด้วยนะครับก็คือแบบเหมือนเข้าไปเที่ยวในบ้านผีสิงเพื่อซึมซับบรรยากาศใครที่อยู่ไอร์แลนด์อยู่แล้วอาจจะอยากไปลองเที่ยวหรือว่ารอโควิดซาซาเนี่ยเนาะใครอยากจะไปเที่ยวเนี่ยก็ไปเที่ยวกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่านะครับก็ต้องพูดเหมือนทุกครั้งเลยว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเนาะเรามาถอดบทเรียนจากอดีตนะครับที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักและแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะลึกลับนะครับหรือว่าเป็นตำนานเนี่ยแต่น้องๆต่ำกว่าสิบแปดปีก็มีผู้ใหญ่มาฟังด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าจะได้ไปต่อยอดทางความคิดเนาะแล้วก็นำประสบการณ์ของพวกท่านเนี่ยมาร่วมแชร์กับเราเนาะร่วมแชร์กับสิ่งที่เรารู้เนี่ยก็น่าจะได้เป็นสิ่งดีๆนะครับตอบแทนกลับมาอย่างน้อยๆเนี่ยฟังกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวแน่นอนเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับปิดไฟนะแล้วก็จุดเทียนดีไหมแล้วก็มาฟังพร้อมกันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของสถานที่ที่ได้ชื่อว่าน่ากลัวแล้วก็เฮี้ยนที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยนั่นก็คือบ้านผีสิง Loftus Hall นั่นเองครับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรฮุกนะครับประเทศไอร์แลนด์และปัจจุบันก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะสำหรับคนที่แบบสนใจเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเรื่องเหนือธรรมชาติให้ลองไปสัมผัสบรรยากาศลึกลับนะครับแบบที่อาจจะไม่สามารถที่จะไปหาได้จากที่ไหนซึ่งแน่นอนครับว่าในกลุ่มเป้าหมายนะครับหรือว่ากลุ่ม target ของลูกค้าเนี่ยไม่มีพี่แฮมแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่คิดจะไปเหยียบในบริเวณนั้นแต่ตำนานของบ้านหลังนี้ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อจากนี้เลยเนาะเหตุการณ์ทั้งหมดครับต้องย้อนกลับไปหลายร้อยปีเลยครับมีเศรษฐีคนหนึ่งที่ชื่อว่าเลดมอนด์เฟเจอรัลครับคือเขาเนี่ยเป็นเจ้าของที่อันใหญ่โตนี่แหละบริเวณคาบสมุทรฮุกประเทศไอร์แลนด์แห่งนี้เนาะ พอเขามีพื้นที่ตรงเนี้ยเขาก็ได้ทำการสร้างบ้านขึ้นมาครับโดยใช้ชื่อของเขาเองนี่แหละที่ชื่อเขาชื่อว่าเลดมอนใช่ไหมครับเขาก็สร้างบ้านชื่อว่าเลดมอนฮอลล์ขึ้นมาครับเพื่ออาศัยอยู่กับครอบครัวของเขาและพอเขาเสียชีวิตไปเขาก็มีการส่งต่อบ้านหลังเนี้ยให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปเนาะซึ่งไม่น่าเชื่อครับว่าบ้านหลังนี้มีการแบบ มือต่อมือนะจากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยยาวนานถึงหนึ่งเอ่อถึงสามร้อยสิบปีเลยนะครับก่อนที่คนในรุ่นหลังเนี่ยก็รู้สึกว่าเออบ้านมันก็ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมแล้วแล้วพวกเขาก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นคนในรุ่น generation สุดท้ายก็เลยตัดสินใจที่จะขายครับโดยครอบครัวที่เข้ามาติดต่อซื้อบ้านหลังนี้ก็คือครอบครัว Loftus นั่นเองครับหลังจากที่ครอบครัว Loftus เนี่ยได้ถือสิทธิ์นะครอบครองบ้านแล้วก็พื้นที่แห่งนี้เขาก็ทำการเปลี่ยนชื่อบ้านก่อนเลยครับจาก Redmond Hall เนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Loftus Hall นะตามเจ้าของใหม่จนกระทั่งในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ครับก็มีเรื่องราวบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับครอบครัว Loftus ครับคือในคืนหนึ่งนะเพื่อนๆมันมีพายุครับแบบโหมกระหน่ำมากๆแล้วเราจินตนาการนะตอนนั้นมันอยู่แถวๆคาบสมุทรใช่ไหมครับพอพายุมาเนี่ยโหคลื่นก็ซัดสูงเลยครับซึ่งบริเวณนั้นก็เป็นบริเวณที่ตั้งของ Loftus Hall แห่งนี้แหละปรากฏว่ามันได้มีเรือลำหนึ่งครับที่ฝ่าพายุมานะแล้วเรือนี่มันก็มาเกยตื้นนะครับบริเวณชายหาดแถวๆหน้าบ้านพอดีและมันมีผู้ชายคนหนึ่งครับเหมือนคลานออกมาจากเรือนั้นด้วยด้วยสภาพแบบทุลักทุเลมากๆในตอนนั้นครับชาวท็อตแนมนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยก็นั่งอยู่ในบ้านพร้อมกับภรรยาใหม่ของเขาที่ชื่อว่าเจนคลิฟนะครับแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนคือทั้งสามคนเนี่ยเห็นเหตุการณ์นี้หมดเลยครับเห็นว่ามีเรือมาเกยตื้นแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคลานออกมาจากเรือด้วยความที่ชาวอะครับคนที่เป็นคุณพ่อเนี่ยรู้สึกสงสารผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างมากครับเขาก็เลยเดินนะไปเปิดประตูแล้วก็ตะโกนเรียกครับบอกให้ผู้ชายคนนั้นน่ะเข้ามาหลบภัยในบ้านก่อนนะครับซึ่งผู้ชายคนนั้นต้องบอกว่าอยู่ในสภาพเนื้อตัวที่แบบเปียกปอนไปหมดเลยแล้วก็ท่าทีที่อ่อนล้ามากๆครับ ทางครอบครัว Loftus เองก็ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับดูแลเขาเอามาอาบน้ำเช็ดตัวทำให้ตัวเขาอุ่นเนาะเป็นอย่างดีเลย ชายคนนี้ก็เลยอาศัยครับอยู่ที่ Loftus Hall อย่างนี้แหละเป็นเวลาหลายสัปดาห์จนทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะสนิทสนมกับแอนครับที่เป็นลูกสาวคนเล็กของครอบครัวสิ่งที่เป็นเหมือนอาทำให้ทั้งคู่เนี่ยสนิทกันก็คือทั้งคู่ชอบเล่นไพ่ด้วยกันครับเขาเวลาว่างๆเนี่ยทั้งคู่ก็จะมานั่งเล่นไพ่กันก็เลยทำให้ทั้งแอนนะครับแล้วก็ชายหนุ่มปริศนาคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ แต่แล้วครับเพื่อนๆในวันหนึ่งในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังนั่งเล่นไพ่กันอยู่เนี่ยปรากฏว่าแอนครับเผลอทำไพ่ตกลงไปในพื้นนะครับตกตกลงที่พื้นโดยบางเรื่องเล่านะครับก็บอกว่าไอ้ที่ทำตกมันไม่ใช่ไพ่หรอกแต่เป็นแหวนของคุณแอนเองนะครับแต่ที่สำคัญก็คือจังหวะครับจังหวะที่เธอกำลังก้มลงไปเก็บไม่ว่าจะเป็นไพ่หรือแหวนเนี่ยปรากฏว่าแอนเนี่ยไปมองเห็นเท้านะครับของเพื่อนผู้ชายปริศนาคนนั้นซึ่งต้องบอกว่าเท้าของเขาเนี่ยไม่ใช่เท้ามนุษย์ครับแต่มีลักษณะเป็นกลีบของสัตว์นะครับเป็นเท้าแบบเป็นกลีบของสัตว์มากกว่า คือตอนนั้นแอนตกใจมากๆครับสีหน้าของเธอตื่นตระหนกทำให้ชายหนุ่มที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยรู้ตัวทันทีครับว่าแอนเนี่ยได้รู้ความลับของเขาเข้าให้แล้วชายคนนั้นครับได้รีบลุกขึ้นครับแล้วก็หนีออกไปแต่วิธีการที่เขาหนีออกไปมันคือการพุ่งตัวไปด้านบนครับทะลุเพดานหลังคาขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยในตอนนั้นลักษณะร่างกายของเขาคือเป็นไฟลุกติดเหมือนกับลูกไฟครับแล้วก็พุ่งหายไปอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าแอนครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ช็อกครับกับเหตุการณ์นี้แล้วก็แทบไม่เชื่อสายตาของตัวเธอเองหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับดูเหมือนแอนเนี่ยจะเสียสติไปเลยครับคือเอาจริงๆลึกๆเนี่ยเธอแอบชอบชายหนุ่มปริศนาคนนี้ไปแล้วด้วยซ้ำนั่นทำให้แอนเนี่ยรับไม่ได้ครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเธอก็มีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรงเธอไม่ยอมกินข้าวครับเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวห้ามใครเข้ามาใกล้บางครั้งก็แบบบ้าคลั่งขึ้นมาอย่างไร้สาเหตุกันเลยวันๆครับเธอเอาแต่นั่งกอดเข่าเนาะแล้วก็จ้องมองไปที่หน้าต่างครับสายตาของเธอจะจับจ้องไปบริเวณที่เรือของชายหนุ่มคนนั้นเคยมาเกยตื้นเนาะแล้วเธอก็มองทอดสายตาไปแล้วก็แอบหวังอยู่ในใจครับว่าชายคนนั้นจะกลับมาหาเธออีกครั้งหลังจากที่เธอไม่ได้กินไม่ได้นอนหลายวันครับประกอบกับสภาพจิตใจที่มันห่อเหี่ยวอย่างรุนแรงเนาะมันส่งผลต่อร่างกายของเธอทำให้แอนเนี่ยเจ็บป่วยครับแล้วก็ทรุดโทรมลงเรื่อยๆจนในที่สุดแอนก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างน่าเศร้าครับ จากคำเล่าขานนี้ต้องบอกว่าตอนที่แอนเสียชีวิตครับเธอยังอยู่ในสภาพที่นั่งกอดเข่าอยู่เลยครับอยู่ในทิศทางเดิมสายตายังมองไปที่ชายหาดจุดเดิมและนั่นครับทำให้กล้ามเนื้อของเธอเนี่ยอยู่ในลักษณะนั้นมาเป็นเวลายาวนานใช่ไหมครับพอเวลามีคนไปพบศพเธอเนี่ยปรากฏว่ามันยืดออกมาไม่ได้ครับนั่นทำให้คนในบ้านนะครับต้องอุ้มเธอออกมาในลักษณะที่นอนกอดเข่าแล้วก็ฝังเธอลงไปในดินนะครับในพิธีศพในลักษณะที่เธอยังนั่งกอดเข่าอยู่อย่างนั้นเลยครับก็เป็นอะไรที่พอจินตนาการภาพตามแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ การสูญเสียลูกสาวเมนที่รักคนนี้ไปทำให้ครอบครัวลอฟตัสเนี่ยอยู่ในบรรยากาศที่โศกเศร้าครับแทบจะตลอดเวลาเลยแต่นอกจากความเศร้าหมองแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีเรื่องราวประหลาดครับที่ยากจะอธิบายได้เนี่ยเกิดขึ้นอยู่เสมอโดยเฉพาะเหตุการณ์ poltergeist นะครับหรือว่าลักษณะเหมือนสิ่งของเนี่ยที่มันขยับเขยื้อนเองได้ซึ่งมีแขกหลายๆคนครับที่พอเวลาเขามาหาครอบครัว Loftus เนี่ยเขาก็จะมาอยู่ใน Loftus Hall ใช่ไหมก็จะเจอเหตุการณ์ประหลาดครับที่แบบอยู่ๆเนี่ยเก้าอี้ขยับเองบางทีโต๊ะลอยขึ้นมาเองครับจานชามเนี่ยจะย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเองหลายๆคนเชื่อว่านี่คือดวงวิญญาณของแอนครับที่ยังคงเวียนว่ายอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ยอมไปสู่สุคติเนื่องจากเธอยังรอครับชายหนุ่มปริศนาคนนั้นให้กลับมาหาเธอที่บ้านหลังนี้อยู่ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ครับ Loftus Hall ก็ถูกซื้อครับ แล้วก็ดัดแปลงมาเป็นโรงเรียนหญิงล้วนครับ ซึ่งพบว่านักเรียนหญิงหลายๆคนเนี่ยได้เจอเหตุการณ์ประหลาดมากมาย หลายๆคนเจอดวงไฟวิญญาณขาวๆครับ รูปร่างเหมือนกับเด็กผู้หญิงเนี่ยนั่งกอดเข่าอยู่ตามแบบสถานที่ต่างๆครับ บางทีก็เจออยู่ตามบันไดครับ บางทีก็เจออยู่ตามหน้าต่าง แล้วก็หลายๆคนก็เจอว่าสิ่งของในห้องเรียนนะครับ หรือว่าในโรงเรียนเนี่ยมีการขยับแล้วก็บินไปมา จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ครับ ได้มีเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าไมเคิลเดเวล็อกนะครับ คนนี้ได้เข้ามาซื้อกิจการโรงเรียนหญิงแห่งนี้ครับ แล้วก็ทำการซ่อมแซมบูรณะอาคารนี้ พร้อมทั้งเปิดเป็นโรงแรมครับ ที่ชื่อว่า Loftus Hall Hotel ครับ แม้ว่าจะมีการปรับปรุงใหม่เนาะเพื่อนๆ จินตนาการตอนนี้บ้านเป็นโรงเรียน โรงเรียนก็ปรับเป็นโรงแรม โรงแรมนี่โอ้โหดูสวยงามโอ่อ่าครับ เป็นโรงแรมแบบชั้นสูงเลย แต่ไม่ว่ามันจะใหม่แค่ไหน แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ประหลาดยังคงต่อตามแบบหลอกหลอนครับ แขกที่มาเข้าพักอย่างไม่ขาดสาย แขกหลายๆคนนี่เข้ามาพักได้แป๊บเดียวต้องหนีออกจากโรงแรมอย่างรวดเร็วเลยครับ ยังไม่ทันได้ค้างคืนเลย นั่นทำให้เรื่องราวเหล่านี้ครับกลายเป็นปากต่อปากแล้วคนก็พูดถึงความเฮี้ยนของโรงแรมนี้ไปทั่ว ในที่สุดก็ไม่มีแขกมาพักอีกเลยครับ โรงแรมแน่นอนก็เจ๊งแล้วก็ปิดกิจการลง ที่ดินนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ถูกปล่อยร้างครับ พร้อมกับตำนานที่น่ากลัวมาอย่างอย่างยาวนานเลยนะ หลายร้อยปีครับ ไม่มีเจ้าแบบเหมือนเจ้าของก็ทิ้งร้างไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าทำกิจการอะไรก็ไม่ขึ้นจนในที่สุดได้มีผู้กล้าครับ คนหนึ่งเป็นนักลงทุนก็คือครอบครัวควิกเล่นั่นเอง พวกเขาได้ทำการซื้อบ้านผีสิงหลังนี้ครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ด้วยราคาเพียง แปดแสน เหรียญสหรัฐอเมริกา หรือว่าราวๆ ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ ได้บ้านทั้งหลังแล้วก็บริเวณแบบหาดฮุกตรงนั้นทั้งหมดเลย โดยครอบครัวนี้หัวใสมากครับเพื่อนๆ เขาก็คิดว่า เออ ไหนๆมันก็เฮี้ยนแล้วใช่ไหม ตำนานก็มีมากมาย ใครๆก็กลัว ไม่มีคนแบบอยากจะไปลองที่นั่นหรอกที่ไหนได้ครับ เขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ เขาก็เลยเปิด Loftus Hall เนี่ยให้เป็นสถานที่ทำเงินซะเลย โดยการเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปชมความหลอนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมา เรียกว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆครับ ใครจะไปคิดว่าที่รกร้างแบบนั้นพอเวลามาจัดแต่งให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวิญญาณนะครับ เข้าไปดูสิ่งลี้ลับเนี่ย เฮ้ยมันทำมาค้าขึ้นครับ กลายเป็นว่าคนเนี่ยหลั่งไหลไปเที่ยวกันมากมายราคาปัจจุบันนะครับเป็นราคากลางเนาะของ Loftus Hall เนี่ยมันขยับจาก แปดแสนเหรียญนะครับเพื่อนๆมาอยู่ที่ สาม ล้านเหรียญสหรัฐครับหรือว่าราวๆ หนึ่งร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียว ก็เรียกว่ากลายเป็นธุรกิจครับที่เอาเรื่องเอ่อลี้ลับเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยได้อย่างลงตัวเอาจริงๆครับเรื่องราวนี้ยังมีอีกสองเกล็ดนะครับที่น่าสนใจ คือเขาบอกว่าเรื่องแรกเนี่ยบางตำนานเล่าว่าเอาจริงๆแล้วชายหนุ่มครับที่เอ่อเป็นแบบพูดว่าเป็นชายหนุ่มปริศนาที่มีเท้าเป็นกลีบสัตว์อะไรนั้นนะไม่มีจริงหรอกครับเขาบอกความจริงคือชายหนุ่มปริศนาคนนี้ต่างหากครับที่ตกหลุมรักแอนก่อนเนาะและตัวแอนเองก็มีใจครับทั้งคู่ก็เลยแอบคบกันอย่างลับๆแล้วก็คิดไปไกลถึงขั้นอยากจะแต่งงานด้วยกันเลยนะแต่ว่าเรื่องนี้ไปถึงหูของคุณพ่อของเขาครับซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่เห็นด้วยครับที่จะให้ลูกสาวไปแต่งงานกับใครก็ไม่รู้ผู้ชายที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครับเขาก็เลยทำการขับไล่ชายหนุ่มคนนั้นออกไปนั่นทำให้แอนเนี่ยโศกเศร้าเสียใจครับแล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าก่อนที่จะ เหมือนปลิดชีวิตตัวเองไปเองนะครับนี่คือตำนานหนึ่งเนาะแล้วก็มีอีกตำนานหนึ่งครับที่เล่าว่าในช่วงปี หนึ่งแปดหกห้าถึงหนึ่งแปดเจ็ดห้า ครับตอนนั้นเนี่ย Loftus Hall เนี่ยมีการแบบบูรณะขนาดใหญ่เลยเนาะและในระหว่างที่มีการปรับปรุงนั่นเองครับคนงานเนี่ยเขาก็มีการทุบกำแพงใช่ไหมปรากฏว่าเขาไปทุบเจอซากเด็กทารกครับอยู่ในผนังบ้านหลังนี้ซึ่งห้องห้องนั้นครับเมื่อสืบประวัติไปเนี่ยปรากฏว่าเป็นห้องของแอนนั่นเองครับลูกสาวของบ้านตระกูลนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าเอาจริงๆแล้วตำนานหนุ่มปริศนาที่มาพร้อมกับขากีบสัตว์น่ะเป็นเรื่องแต่งทั้งนั้นครับนั่นก็เพื่อปกปิดเรื่องราวของแอนครับลูกสาวบ้านนี้ที่ดันไปพลาดท่าท้องกับแขกคนหนึ่งในบ้านครับก่อนที่เธอเนี่ยจะเสียชีวิตแล้วก็คลอดเด็กออกมาเนาะพวกเขาก็เลยนำร่างของเด็กครับไปฝังซ่อนไว้ในกำแพงแล้วก็สร้างตำนานการเสียชีวิตของแอนขึ้นมาเพื่อปกปิดเรื่องที่น่าอายของครอบครัวนั่นเองแต่ไม่ว่าตำนานไหนจะจริงนะครับหรือว่าเท็จยังไงเนี่ยดูเหมือนคนที่ได้รับประโยชน์จากครอบครัวนี้เต็มๆเลยก็คือครอบครัวควิกเล่นั่นเองที่เอาเรื่องราวเหล่านี้มาทำเป็นธุรกิจนะครับให้คนที่ชื่นชอบเนี่ยแบบเหมือนยอมเสียตังค์ครับไปดู บ้านหลังนี้ครับไปดูบ้านผีสิงนี้ด้วยกันเนาะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ Loftus Hall นะครับบ้านผีสิงสุดเฮี้ยนแห่งไอร์แลนด์นะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็มีเรื่องราวแบบเหมือนเล่าปากต่อปากนะว่ามันน่ากลัวกันขนาดไหนยังไงเพื่อนๆที่อยู่ไอร์แลนด์เข้าใจว่ามีแฟนรายการของพี่แฮมอยู่ที่ไอร์แลนด์ด้วยนะครับก็ถ้าจะไปเที่ยวยังไงก็ ไปเที่ยวได้เลยนะครับไม่ต้องกลับมาเล่าหรือว่าถ่ายรูปส่งมาให้นะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆครับส่วนเพื่อนๆที่สนใจนะครับแนวลี้ลับเนี่ยก็สามารถที่จะไปศึกษา Ghost Tour คือจริงๆมีหลายประเทศนะครับไม่ใช่แค่ไอร์แลนด์ตอนนี้มันกลายเป็นธุรกิจเนาะที่คนเนี่ยรู้สึกว่าเอออยากจะไปลองสัมผัสอะไรแบบนี้สักครั้งในชีวิตเนี่ยเขาก็ยอมครับที่จะจ่ายเงินนะครับแล้วก็ไปท่องเที่ยวอย่างสถานที่เหล่านั้นนะครับไม่แน่ใจนะว่าในประเทศไทยมีหรือเปล่าแต่ก็ เท่าที่ได้ยินมานะครับยังไม่น่าจะมีในประเทศไทยเนาะสำหรับวันนี้ครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ไม่ได้มาเล่าแค่ในมุมของความลึกลับความหลอนนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องของประวัติศาสตร์นะให้เราได้ดูแล้วก็อีกหนึ่งเกร็ดที่น่า แบบน่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องของการมองเห็นโอกาสนะครับภายใต้วิกฤตเหล่านั้นแบบครอบครัวควิกเล่นี่แบบฉลาดมากๆครับแบบหัวใสมากๆเลยนะที่เอาสิ่งที่แบบคนดูเหมือนจะไร้ค่าคนที่ไม่ต้องการเนี่ยแต่เขามาพลิกในอีกมุมหนึ่งครับเพื่อหาผลประโยชน์หรือว่าสร้างกำไรนะครับให้กับตัวเองได้กลายเป็นธุรกิจที่แบบใหญ่โตแล้วก็มีมูลค่ามากกว่าเดิมหลายเท่ากันเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆนะครับที่หลายๆครั้งเราพบว่าเรามีปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ยหลายๆครั้งเรามองเห็นแต่ปัญหาครับแต่ในปัญหานั้นอาจจะมีโอกาสที่ซ่อนอยู่ยังไงเพื่อนๆก็ลองดูนะครับชีวิตอาจจะยังไม่ถึงทางตันขนาดนั้นเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกับคดีที่อยากเล่านะครับช่วงที่พี่แฮมจะนำคดีต่างๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันบ้างก็พลิกจากเรื่องลี้ลับมาเป็นเรื่องของคดีกันบ้างยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็เกิดใครรู้สึกชอบคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากให้เพื่อนๆฟังก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ